หนูกินข้าวไม่ได้ นอนไม่ได้ด้วยซ้ำ มันนอนแล้วแบบ คือหนูต้องบอกตัวเองว่านอนนะ ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา ใจหนูอะมันเหมือนคนเต้นไม่ปกติ มันเต้นแบบเหมือนคนกลัวตลอดเวลา แล้วหนูก็ถามว่าเราจะเป็นอย่างเงี้ยไปอีกเมื่อไหร่ เมื่อไหร่มันจะหาย แม้กระทั่งวันเนี้ยหนูดีขึ้นกว่าวันแรกที่หนูเจอกับเรื่องนี้ก็จริง แต่หนูก็ยังรู้สึกว่า หนูยังจัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้
โอเค
เอาตามรสชาติปกติเนาะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเดียว อ๋ออร่อย
ไอ้ควาย นั่นไหนบอกว่ากินข้าวมาดำกินข้าวกำเซอะกำงาบ พอข้าวปั้นมาเละไปเล่น เออ ไอ้ยิงให้อ่ะ กินกล้วยๆปั้นมาได้กะ ฮะ มีพ่อเข้า ปั้นมาเละไปเล่นน่ะ มันต้องให้ เฮ็ดนั่นเนาะ ยกน้ำซุปเป็นหม้อ เออ กินห้าอย่าง นะโปแค่ห้าแผ่น เฮ้ย เด้อ เด้อ โอ้ ควาย
อะจืบ ปล่อยเส้น แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหั่นเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว